ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ผมเดียวธนัท วันนี้ผมจะมา ส่งมอบรถยนต์ Isuzu Hi-Lander อ่านะครับทะเบียนทอถุงพอพานหกสามสามสี่ ลูกค้า ใน YouTube โอนเงินจองมา ทำสัญญาไว้หนึ่งอาทิตย์ วันนี้ซื้อสดขับรถกลับขอนแก่นไปเลย ตอนนี้ผมกำลังให้เจ้าที่ทำความสะอาดรถ ก่อนส่งมอบอีกครั้ง นะครับล้างเคลือบสีทั้งภายในภายนอก คลีนทำความสะอาดให้ทุกจุด นะครับอ่ะให้ท่านผู้ชม ดูกันอีกรอบหนึ่งคันนี้รถสวย ปี สองพันเก้า กับ Isuzu Hi-Lander สองพันห้า นะครับโฉมตัวนี้จะเป็นตัวแพตตินัมแล้ว ตัวนี้จะมีหลังคาแคลิบอยมาพร้อมสับ นะครับ คันนี้ขายไปราคาที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าซื้อสด ย้ำกันอีกรอบหนึ่งมาจากขอนแก่นนะครับเป็นลูกค้าที่ติดตามใน YouTube มาประมาณสักครึ่งปี พอดีจังหวะผม ได้รถ ตรงความต้องการเข้ามาพอดีลูกค้าโอนเงินสด มาจองก่อนแล้วก็วันนี้มารับรถ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเจ้าของตัวจริงเสียงจริงในออฟฟิศอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ เจ้าของตัวจริง กำลังเซ็นเอกสารเตรียมที่จะรับมอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สมัยสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่นะครับพี่สมัยตัวจริงเสียงจริง วันนี้มาทั้งครอบครัวเลย มาจากไหนกันครับเนี่ย
ขอนแก่นครับ
มาจากไหนครับ
จากขอนแก่นครับเอาครับ
อ๋อมาจากขอนแก่นนะครับ
อำเภอพลขอนแก่นครับ
อำเภอพลขอนแก่น
ครับผม
โอเควันนี้ไม่ทราบว่าพี่เห็นรถจากที่ไหนครับเนี่ยถึงมาเจอที่เดียวสมาร์ทคาร์ได้
มี มีคนแนะนำมาให้ครับเออ
อ๋อมีคนแนะนำมาแล้วเป็นไงครับวันนี้มาเห็นรถตัวจริงนี่สวยอย่างในรูปหรือเปล่าครับ
ครับ สวยครับ สวยทุกอย่างเลยครับเออและและทางด้านบริการเฮียก็บริการประทับใจดีครับเออ
อ๋อสวยทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ
แล้วแล้ววันนี้ไม่ทราบพี่สมัยได้โปรโมชั่นที่ร้านไปมีอะไรบ้างอะครับ
ก็คือการดูแลเรื่องรถทุกอย่างเนาะให้ครบทุกวงจรนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ดูแล
อ๋อ
อะไรอีกหลายอย่างแล้วก็
บริการและการขาย
บริการไอ้ดูแลเรื่องรถ
ครับ
ปีหนึ่งเออดูแลดูแลเรื่องรถปีหนึ่ง
อ๋อ โอเค
อ่าครับ
ผมถามนิดนึงครับถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้ใช้บริการแล้วเนี่ยถ้าเกิดรถคันนี้ใช้งานดีเนี่ยพี่จะแนะนำลูกค้าต่อให้ผมหรือเปล่าครับ
ได้เลยครับเออครับอืมครับเดี๋ยวจะมีมาอีกเรื่อยๆครับเออ
โอเค ครับผม โอเคครับขอบคุณครับอ่าครับผมขอบคุณครับ อ่าอันนี้นะครับเสียงจากเจ้าของรถตัวจริงนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมที่สนใจอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งมอบ นะครับกับรถ Isuzu Hi-Lander อีกทีหนึ่งนะครับสักครู่นะครับท่านใดที่ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ด้วยนะครับนะครับตอนนี้มีฤกษ์รับรถ นี่เลยให้ท่านผู้ชมดูกันอีกรอบหนึ่ง ว่ารถนี่สวยขนาดไหน วันนี้เจ้าของตัวจริง มาจากขอนแก่น มารับรถ ฤกษ์งามยามดีนะครับกับ Isuzu Hi-Lander นะ เดี๋ยวผมจะส่งมอบสักครู่ ท่านใดที่ชอบฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ด้วยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะส่งมอบ รถสวยปี สองพันเก้า นะครับ วันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ส่งมอบเล่มทะเบียนให้พร้อมเลย สมัยสวัสดีครับ
นะครับ
ขอให้รถคันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ครับผม
ใครได้ไปคันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขอบพระคุณมากครับ
ครับครับ
อ่าวันนี้ตัวจริงเสียงจริงเจ้าของมารับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมแม่ยานางแม่ยานางไปอยู่กับเจ้านายใหม่คันนี้ได้ไปขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะแม่ยานางนะ เรียบร้อยครับอันนี้ผมส่งมอบนะครับ อ่านะครับอันนี้รถปี สองพันเก้า กับเครื่องยนต์ สองพันห้า Highlander รถสวยนะครับวันนี้ไปขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว กับลูกค้าใน YouTube นะครับขอบคุณพี่สมัยนะครับและครอบครัวเดินทางมาจากขอนแก่น รับรถซื้อเงินสดกลับไปแล้วนะครับ อ่า รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชม รีวิวการส่งมอบรถยนต์มือสอง ของรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์วันนี้ผมในฐานะทีมงานรถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ